สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าครับ นี่ อยู่กับงัวกับควาย ลมแรงลมแรง แม่ใหญ่หม่อมแม่ใหญ่หม่อมนั่งอยู่นี่
หัวเฒ่า
ใช่แม่ใหญ่หม่อม แม่ใหญ่หม่อมทุ่งไร่ทุ่งนาเก่าครับพี่น้องโอ้ยลมแรงมื้อนี้ ดี
ไปวัด
นี่ครับ กับทุ่งไร่ทุ่งนา ครับบรรยากาศ หลังเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วครับนี่ เอางัวมาลงมาล่าม ตามวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนา เอางัวมาล่ามนี่ครับ น่าจะแล้วหมดแล้วครับทุ่งวังบัว เลยมัน ตากแดดจักหน่อยครับ ต้นไปปลาขวัญไป ปลาขวัญหมดแล้วบ่
ใช่
เอาขวัญแล้วบ่แม่ป้า
วัด ท่านเอว
บ่
เขา
โอ้ย มาแล้วมาแล้ว เบเบ้มาแล้วพี่ เออ นี่ครับงัวน้อยมึน หาหยังวะลุงงด อยู่ไสดวง
เห็นแต่ใบมัน ต้น ควันมันดอก
ไสล่ะ ด้วงหยังนี่
ต้องมาลี
นี่เออ หางูด หาด้วงครับนี่ ที่ต้นม่วงหิมพานต์ เห็นบ่ มีบ่ โอ้มันก็อยู่จั่งซี้แต่ นี่เด้อันมันนี่ ขี้มันนี่แหม
มันบ่มีปากที่ล่ะ
ว่ามาลามก็ไม่ใช่หมอ ก็บอกตัว โอ้ยลมแห้งครับ โอ้ย นี่ ลมแฮงพี่น้อง
ย่านนะมัน ก่อน
ไปเด้อเรามึงเข้าเมือ ครับเอาบกต้น คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นำไปด้วยครับ